สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่องซีสเกตแมคโครซิ่งอีกคลิปนะครับ มา ตักเศษปูนครับ โกยเศษปูนออกจากคอนกรีตเขาครับ ตรงนี้เป็นที่สาธารณะไว้ ตากข้าวครับ ตากข้าวของหมู่บ้านเขา แต่เรามาทำหน้าฝนรถมัน ถอยลงไปดินไม่ได้ครับ มันต้องเทบนพื้นคอนกรีตครับ แล้วค่อยเอาแมคโครมา ตักออก ดูวิธีการทำของผมก็แล้วกันครับ ผมจะทำเป็นลักษณะนี้นะ ผมจะทำพอรถเดินไปได้นะครับ ทำทางรถเดินไปเพราะว่านี่มันมีแต่เศษปูนเศษขยะนะ เราก็จะตักพวกท่อพวกเศษปูนเศษใหญ่ๆออกนะครับ แล้วเราก็สวิงกลับมาครับ ตักเก็บไปเลย เราจะปัดไปด้วยก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวค่อยมันเป็นทางกลับของเราอยู่แล้ว เราค่อยปัดเดินกลับมาก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดครับ นี่ผมปัดมาเลยมันก็ไม่อันนี้เท่าไหร่ ตรงที่มันเอื้อมไม่ถึงมันก็ปัดไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ครับ เอาไว้เดินกลับมาค่อยปัดครับ มันจะได้ไม่ต้องเลี้ยง control เยอะ เพราะว่ารถเรามันจะได้ยืนเสมอเสมอครับ ยืนในพื้นคอนกรีตปัดเลย เราตักไปก่อนครับ ตักทิ้งตักทิ้งไปก่อน คือเราสวิงกลับมาเนี่ยก็คือมาตักเก็บ ให้หมดเลยนะครับ ให้มันเหลือนิดเดียวจริงๆ แล้วเราค่อยมาปัดนี่เราก็เก็บไปทีละหน้าเมื่อกี้ สำหรับเทคนิคผมนะ เทคนิคก็ได้มาจากเถ้าแก่นี่แหละทำอะไรก็ มันเคยได้ทำงานลักษณะนี้แล้วก็ พอทำมันก็ พอคิดออกครับ ว่าจะทำยังไงจะไปยังไง ถ้ามือใหม่ ไม่เคยทำเลยนี่ มาเจอปูนกองเอเล่อยู่อย่างนี้นี่จะทำยังไงครับ จะตั้งลำไปยังไง จะตักเดินหน้าไปอย่างเดียว ปูนมันก็นี่ครับ เวลาเราตักปูนมันก็ถอยกลับมาหาเราอย่างนี้นะครับ <coughs> พอเราตักมันก็ถอยแล้วทีนี้เราจะเดินหน้าไปมันก็ต้อง เคลียร์อีกมันไม่เกลี้ยงนะครับ มันเหลือเยอะครับนี่มันเหลือไม่เยอะนะนี่เราเดินตัวเปล่ากลับมาเราหลังมุงขีปัดปัดมันก็ พออันนี้แล้ว พอเอาได้ แล้วทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาจะเอารถไถมาดันอยู่ครับ ก็บอกว่ามาตักออกให้หน่อยเพราะว่ามันดันไม่ได้ครับมันมีเศษท่อเศษปูนเศษอะไรเยอะ นี่ครับพยายามเก็บให้มันเหลือน้อยที่สุด ก็คิดว่าเราจะปัดได้เลย คิดว่ารถมันจะปัดไปนะครับ ก็แทบจะว่าหมดเลยก็ได้นะเพราะว่า แรงสวิงเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าแรงสวิงของรถมันก็ไม่ได้มาก เหมือนแรงตักแรงดันนะครับ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์สวิง มันไม่เหมือนกระบอกไฮดรอลิกนะครับมันก็ไม่มีแรงเท่าไหร่ ก็พอปัดได้ แต่เราพยายามตักให้มันเหลือน้อยที่สุด เหลือบางที่สุดนะครับ กลางๆนี้มันก็จะเอื้อมไม่ถึงเราก็ต้อง เถิบรถไป ขวาหน่อย ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำงานก็ คล้ายๆกันนี่แหละ อย่างเราไปถมสระไปอะไรแล้วก็ทำคล้ายๆกันครับ ถมสระไปขุดสระ ไปเอาดินไปอะไรก็ทำคล้ายๆกัน แต่เอาดินป่าลกๆนี่เราเห็นป่าลกๆนี้ ไปถางป่าก่อนอยู่นั่นมันก็ไม่ได้ตักดินขึ้นรถดำสักทีนะครับ ก็ต้องแบบว่า ตักเดินหน้าไปด้วยเขี่ยให้มันได้เขี่ยไปด้านหน้านิดๆเฉพาะไอ้ รอยแท็กรถเรานะครับ ไม่ให้มันกว้างมาก แล้วทีนี้เราก็ ตักไปด้วยสวิงกลับมาตักเอาด้วยอย่างนี้ครับมันจะได้ ง่ายต่อการทำงานของเราก็แล้วแต่ลักษณะหน้างานครับ ถมสระก็ ขุดขุดขุด หนุนแท็กตัวเอง ถ้าอยากถมลงไปลึกก็หนุนลงไปลึกครับ หนุนลงไปในรูสระนู่น เราก็รถเดินตรงที่เราดินไปวางนั่นแหละ เดินแต่ก็ต้องมั่นใจนะครับว่ามันจะไม่ทรุด เราก็สวิงกลับมาเกาเอาข้างบนอย่างนี้นี่ เราก็นู่นแขนเรามันก็จะไปได้ไกลครับ ก็อยู่ที่เทคนิคใครเทคนิคมันอีกแหละ ไหวพริบใครไหวพริบมันครับไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับขับรถ ผมก็ไม่ได้เก่ง คืออาศัยถามครับแต่ว่าอะไรที่รู้ผมก็มาบอก แบ่งปันกันครับ ทุกวันนี้ ต่างคนต่างมีภาระ รู้นิดรู้หน่อยก็แบ่งปันกันได้ครับ ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นระดับอาจารย์แล้วถึงจะมาสอน นี่ผมก็ไม่ได้สอนนะครับ ผมบอกเทคนิค ผมบอกวิธีการที่ผมทำก็แล้วกันนะ สูตรใครสูตรมัน แนะนำไปสำหรับมือใหม่ครับ ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เวลาทำงานก็ พอเจอหน้างานลักษณะนี้ ก็นำไปใช้ได้ครับ มาเจอขี้ปูนกองอาญะอยู่ จะทำยังไงนี่ จะเริ่มยังไง จะเอารถขึ้นกองขี้ปูนเลยหรือว่ายังไง ขึ้นกองขี้ปูนเลย ถ้าเป็นดินแห้ง ถ้าเป็นปูนละเอียดมันก็ขึ้นได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นนี่อย่างเป็นท่อเป็นปูนแผ่นใหญ่ๆนี่ ใบแท็กเรามันจะงอครับ ไม่ใช่อะไร ใบแท็กเรามันจะงอ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นดินเละด้วยนี่มันขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นก็มีสิทธิ์ คาอยู่นั่นแหละ คาท้องคาอะไรรถเรา ติด ออกไม่ได้อีก วุ่นวายหลายเรื่อง ถ้าเป็นดินแห้งก็ถ้าเป็นไม่มีเศษมากก็ขึ้นได้อยู่ครับ ขึ้นกอง แล้วก็เดินเกามาเลย เกาถอยไปเรื่อย ถอยไปเรื่อย มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำทางเดินครับ แต่ตัวนี้มันจำเป็นต้องทำทางเดิน แล้วก็ทำมันก็ไม่ได้ช้าเกินกันเท่าไหร่หรอก เราทำไปมั่วมันยิ่งจะช้าครับ กลางก็ถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็ เดี๋ยวเราเดินกลับมาเราก็ปัดเอาครับ ปัดมา ปัดออกมา ปัดทิ้ง ปัดทิ้งมา เป็นขี้เลนแบบนี้ครับ มันขึ้นกองไม่ได้ ต้องอาศัย ทำทางแล้วก็เดินไปนี่แหละ ทำทางไปด้วย ตักไปด้วยครับ ดูเศษครับ เราขึ้นไปนี่ใบแท็กเรามันก็จะบิดจะเบี้ยวนะครับ ต่อให้หนาขนาดไหนมันก็ไม่ทนหรอก มันเหยียบบ่อยๆ ใบแมคโครมันยังไม่งอเร็วเท่า มันไม่บิดเร็วเท่าใบรถเกี่ยวนะ ใบรถเกี่ยวนี่บิดเร็วกว่า เพราะใบรถเกี่ยวมันห่างครับ ใบแมคโครนี่หมดก็ยังตรงอยู่ แล้วจะออกไปฝั่งนี้มากก็ไม่ได้นะครับ กลัวจมด้วย มันมีแต่น้ำเลย เป็นอันนี้เหมือนอะไรก็ไม่รู้ เป็นบวก เป็นบวกอยู่พี่น้องเอ้ย ทำไปเรื่อยๆ ครับ แล้วมันก็เสร็จเอง เราก็สวิงมาแต่งทางไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละครับ แต่งทางไป เดินได้ก็เดินไป ก็สวิงกลับมาตักครับ ประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็เอามาฝาก FC แล้วก็น้องๆ พี่ๆ มือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับ ที่ไม่รู้ รู้แล้วเลื่อนผ่านได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน หรือว่าอาจจะรับชมเพื่อความบันเทิง คลิปก็มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างก็อย่าว่ากันนะครับ ก็เพิ่งหายไข้ ไข้หวัดใหญ่ครับ เพิ่งได้มาทำงานกับเขาวันแรก ก็เสร็จแล้ว พรุ่งนี้วางท่อวันสุดท้ายก็เสร็จแล้ว เราก็พยายามจะยืนอยู่ให้ใกล้ปูนมากที่สุดนะครับ ก็ออกจากปูนมาอยู่หรอกนิดนึง แต่ว่านี่แถวแถวบุ้งกี๋นี่ กลัวมันจมครับ ไม่กล้าเดินหรอก แล้วอีกอย่างมันเอื้อมไม่ถึงตรงกลางครับ เอื้อมไม่ถึงหรอก ถ้าเราไม่เถิบมาอยู่ประมาณนี้ ถ้าเป็นกองเล็กๆ มันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน ผมมาแนะนำสำหรับใครที่คิดไม่ออกว่าจะทำยังไง จะเริ่มยังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ